อีกก็กินให้อิ่มอีก
ใจไม่ได้ก็เสียง
อืม
อันนี้ปนกุ้งเด้อ
ปลาทูปักเอฟนะฮะขอบคุณพี่แดงกับพี่เจนเจนจิราแฟมิลี่นะครับผม
อันนี้ตำกุ้งเด้อ
แล้วก็มีตำกุ้งอันนี้อะไรอ่ะตำปลาทูเนาะ
อันนี้ตำปลาทูนี่ตำกุ้งไทยบ้านนอก
แล้วก็แกงหอยนะฮะขอบคุณที่แม่ครัวทุกท่านด้วยนะสำหรับ
หูไหมเนี่ยอันนี้ตำกุ้งนะ
อ่าคุณอะไรเนาะนะคะขอบคุณ
กับข้าวที่แสนอร่อยนะฮะ
ผม
นะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ
ผมจะไอ
อืม
ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์คุณภาษาอังกฤษภาษาจ้า
ปาประดา มดอะไรพักเจ้าเนี่ย
จ้
โอ้
โอ้ย
าขอจะไปเก็บมาไว้โอ้ยข่อยละยันกินบ่หมดข่อยละไม่ได้เก็บมาหลายเนาะ
กินหมดสวนเลยเหรอ
ผักซี่นะ แต่ข้ามมาใหม่แล้วผักซี่ไปแล้ว
นั่งอยู่ร้อยไปตู้ผักซี่เท่านั้นหมดเนาะ
ว่าค่อยยังไม่ได้กินทั้งหมดแล้วเหรอ
นั่ง หมดแล้ว
ไปเอามาใหม่
ไปเอามาใหม่ในไงแม่สมอนไปเอามาไป
มันไม่มีแบตเตอรี่ ถ้ามีแบตเตอรี่แม่ดาวิ่งไปแป๊บเดียว
มันหมดแล้ว
เราต้องขอขอบคุณน้องมนต์ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ไปถ่าย
แม่ครัวคนสวยและ
ขอขอบคุณแม่ครัวด้วยนะครับ
อืม
สุดยอด
สุดยอดฝีมือ
โอ
งาน
้
ป่นปลาทู
ฝีมือน้อง
บ่แซ่
แกงอ่อม
มนต์
บก็ต้องกิน
หอย
ค่ะ
อย่าบอกใครโอ้ถือถือใจว่าอยากเอาคำที่หกเอามาแล้วมาแล้ว
บ่แซ่บก็ต้องกิน
เอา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 ข้ามที่หกพี่น้อง
เอาเลย
สัญญาไว้แล้วว่าหาคำ เอาละเอาละพี่น้องเลย
เกินก็ได้ค่ะ เกินก็ได้
เอาละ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 
ไม่ได้เลย
เอาอีก
อืมอืมอืมนะ
ทางนั้นก็ล่อค้อยอยู่บ่
อย่า อย่าบอกใคร
อืม
สุดยอดมาตรฐาน
นี่แหละค่ะ ก็อบอุ่นคิดถึงลุงป้านะคะเนาะคิดถึงลุงป้านะคะคิดถึงทุกคนนะคะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันคุณเหน่งน้องเมย์นะคะ ก็จะอบอุ่นมากกว่านี้นะคะ
มาไม่ได้ มานี่เลย
อุ้ยแม่ดาดีใจที่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจขอคุยทักทายก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ปวดปวดขา ไปนั่ง
กินตอนไหนก็ได้รอกินพร้อมกับน้องมนต์คนอื่น
นั่งไหนบ้างก่อน
เธอไม่นั่งตรงเนี้ย
เขากินแล้วเขาไปปะเมิด
เอาวันนี้ก็ดีนั่ง
กลัวบังกล้องเจ้าของว่ามาใช่ไหม
บ้างหมดทุกคนเลย
อันนี้เป็นกุ้งอะไรฮะ
ไม่ให้บ้างคอยคนเดียว
กุ้งฝอยจ้า
ขอบคุณนะคะ
บ้างหมด
ขอบคุณ
กุ้ง
ทุกคนเลย
ที่มาให้กำลังใจนะคะ
ฝอยมาลอยน้ำตื้นไปรักคน
ฝากด้วยนะคะฝากผลิตภัณฑ์ของ
ถ้า
อื่น
ลุงป้าด้วยนะคะ
มัวห่วงกล้องก็ไม่ต้องนั่ง
คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ขอบคุณหลายๆ
ไม่มัน
คุณภาษา
เด้อ
ไม่ได้บ้าง
อังกฤษ
ขอบคุณหลายๆ
คนเดียว
นะคะ
เด้อ
มันบ้างหมดทุกคนนะมันบ้างหมดเลยนะ
จ้าจ้าจ้า ผู้ใดกินผักข่อยก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้
ใครกินผักแม่ดาจะได้แสนวิว
อจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งให้มีแรงเยอะ
ขอ เออ
อืม
ค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะคะ
เอ๊ะเราเราเสียงดัง กดแอดชัยหรือเปล่าเพราะเสียง เสียงเราค่อนข้างดัง
อ่าคุณอะไรเนาะเนี่ยคุณนัทพิมลนะคะ คุณนัทพิมลคุณภาษาอังกฤษและหัวใจพลังบวกคุณภาษาอังกฤษนะคะ
พักซี่ก็ยังอยู่ได้คอยเอาไว้ในตู้เนาะ
ก็อยากกินนี่นะ
ฮะ
ซี่เฮาน่ะ
เลยผัก
ดิเซอร์
อยู่ตู้คอยเอาไว้
บอกเบิ่งไปหาก่อนจ้ะ
ว่า คือว่ามันยังอยู่
โอ้ยผักคนลวก เบิดเลยบอก
โอ้นี่นะทุกคนนะผัก
ๆ โอ้ยลมหนาวมาแล้ว
ผักจากสวนผักเมเดนะฮะโดยแม่ดานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
นี่ไง
สดสะอาดปลอดสารพิษ อร่อยด้วยสบายใจสุขกาย สุขภาพดีมีประโยชน์
กินกับอูกับปูเนาะ
เอฟซียายสมอนนั่งกินแต่กลับเล่น
กินกับอูกับปูแล้วก็กินอาจอ่อมใส่ไก่นะคะ
ไม่ยอมกินข้าว
ผักซี่บางแงมีแต่หยอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยม่วนเขาม่วนเขาแซ่บหลาย
แกงอ่อมบ่แกงอ่อมไก่บ่
เออหอมหอม
มันจะเข้ากันเนาะ
อืม
อูกับปู ตำกุ้ง
อืม
เก็บมาตั้งเยอะนะหมดแล้วใช่ไหม
ป่นปลาทู
ปู
ถึงเก็บ
นี่เด้
กับปูอร่อย
ไว้อะ
อืมสุดยอดอร่อยมาก
ก็สามมนบอกว่าให้เอาไว้แต่เอาเขาก็เลย ว่าเอาไว้ใส่ตู้ก็เลยเอาใส่
เดี๋ยวไปเก็บเอาใหม่ค่ะมีเยอะ น้องไบโอนะคะ น้องไบโอนกนกนะคะ นก เต้าเพชรนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะแม่ดา มือเย็นปลูกผักงามค่ะนะคะ คุณนสอัมพันธ์นะคะคุณภาษาอังกฤษนะคะ
ขาเป็นตะคริวดีแถวะ
เป็นตาแซ่บแท้แม่ดามาค่ะ
ยืนก็เป็นนั่งก็เป็นนะหนูอะ
ฟังเสียงนะคะ กรอบกรอบนะคะผักของ
เป็นอย่าง
ตะคริว
เรานะคะ ทั้งสดทั้งใหม่ทั้งกรอบนะคะ
อ้าวเหรอ
คุณทองเพ็ญลิเทอร์ซูสวัสดีค่ะ
ยืนยืนก็ปวดขาแล้วก็ตะคริวลงฝ่าเท้านั่งก็เป็นอีก
มากินข้าวด้วยกันนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ
ชอบอันไหน
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะให้หัวใจพลังบวกนะคะ
สองอย่างชอบอันไหน
คุณ นุ
ชอบอันไหน
ชอบอะไรแม่
ถามคนนะเราตอบหนึ่งสองอย่าง
นุสราบอกคะ
อืม
คุณ
แม่ที่บ้านแกไม่ค่อยกินอาหารอีสานจะกินแต่อาหารภาคกลาง
สุธรรมา คุณสุธรรมานะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอัมภัย
หนูก็ทำแต่อาหารอีสานแบบ
คุณ ทิติรัตน์นะคะ ไม่ใช่
อย่างนี้กินได้แต่ปวดอย่างนี้
ทิติ กรนะ
พรุ่งนี้วันพุธไหม
มันพุธ
คุณ
แล้วแล้วตลาดนั้นเขามีกะทิสดขายไหมพี่เสือ
ยุ ยุพดีนะคะคุณยุพดีนะคะคุณ
กะทิ
อืมไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
คุณจริยานะคะคุณจริยา
แล้วจะไปหาซื้อที่ไหนได้กะทิสด
คุณ นัท ทิ
ใบม่วง
นิด
นั่นแหละ
ที่แบบเขาปั่นเลยเหรอ
อืม
นัท
ไอ้บ้านบ้านม่วงอ่ะ
ตลาดบ้านม่วง
ตอนเช้าอ่ะ
จะมาแกงไอ้นั่น
นัทนิตบอกคะ
แกงกะทิให้
คั่วหอยขม
คุณสมศรีนะคะ
เขาปั่นให้เลยใช่ไหม
แกง
เข้า
ที่เขาขูดออกมาน่ะ
คั่วหอยขมใส่ชะอม ใส่ใบชะพลู
ข้าวใหม่คงจะหอมนะแม่ดา
แล้วก็หุงข้าวด้วยพรุ่งนี้กินข้าวสวยกินกับแกงคั่วหอย
ค่ะ หอมขาวสะอาดด้วยนะคะ